นี่แหละคนที่ให้รถผมยืม ให้ยืมนานแค่ไหนอะ
แล้วพี่ใช้เสร็จก็ค่อยมาคืนผมก็ได้
โอเคครับยืมสักปีหนึ่งได้ไหม โอ้โหใจเย็นใจเย็นหยอกเล่นเอ้ยอ้ว
<laughs>
สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AiBoxzTv ในวันนี้เรามาอยู่กับเกม GTA V5M กันไปแล้วตุ้ยลิ้นพันกันไปแล้ววันนี้เรามาอยู่กับ gtav fivem กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งคลิปในวันนี้ฮะก็มีคนใจดีมาบริจาครถให้ผมนะเขาก็ไม่ได้ให้เลยนะให้ยืมใช้แบบสักพักหนึ่งนะครับคนที่ให้ผมยืมมานะครับชื่อบ๊อบนะครับเรียกสั้นๆว่าสปอนบ๊อบอันนี้มันสั้นตรงไหนวะเนี่ย5 บาท10 บาทก็ยังจะเล่นอ่ะโอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ TFR นะครับเป็นไง เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูเลยนี่นะครับ Isuzu จะเป็นประมาณนี้เลยนะเขาใส่คอกมาด้วยตอนแรกผมก็จะไปเอาคอกออกนะแต่เขาบอกว่าไปเอาออกก็ได้เดี๋ยวเขาก็เอามาใส่ใหม่นะครับผมก็เลยคิดว่าไม่ดีกว่านะมันลำบากเขาเปล่าๆนะครับก็เอาไว้แบบนี้แหละตอนรถเขาก็จะแต่งสไตล์เป็นประมาณนี้นะครับสไตล์แดงนะแดงยันสีไฟทุกคนเดี๋ยวไปนึงปลดล็อกก่อนไฟใต้ท้องรถก็แดงนะทุกคน นี่ไฟใต้ท้องรถก็แดงทุยไฟใต้ท้องรถก็แดงไฟหน้ารถก็แดงเป็นไง สไตล์มองกลางคืนแทบไม่เห็นก็ตอนนี้นะครับรถเขาก็จะพังแล้วรถไปประมาณเกือบครึ่งเลยเดี๋ยวผมจะเทสเสียงให้ดูนะ นี่นะครับคือรถคันนี้มันแบกได้60โลนะครับก็ถือว่าเยอะนะครับ60โลเนี่ย ตอนนี้ผมว่าจะไปทำงานซะหน่อยนะ ทำงานเอาของไปขายนะครับ แต่ตอนนี้ผมมีอะไรบ้างวะในตัว เดี๋ยว จอดรถก่อนค่อยเปิดดูได้ไหมเนี่ยตอนนี้มีหินแร่100ในตัวในรถมีเท่าไหร่วะลืมดูเลยลงไปเช็คของก่อนครับเช็คของหน่อยอันนี้มีอยู่300ผมมีในตัวอยู่100แล้วก็ในรถอีก300นะครับผมสามารถแบกในตัวได้อีก100เป็นเศษแร่นะครับทุกคนผมจะเอาเศษแร่ไปโพแล้วมันก็จะได้เป็นแร่มาเว้ยแล้วผมก็จะไปขายนะครับขายที่เรท180ไม่ก็200อ่ะเดี๋ยวเรามาทำงานกันนะครับวันนี้ แบบว่าชิวๆเลยกับเจ้า TFR คือคันนี้เนี่ยโคตรแรงเลยนะทุกคนดูดิทุกคนเห็นกล่องจูนปะ Ultra Boost อ่ะ เออเขาจูนมาแล้วด้วย ไม่รู้ว่าจูนช่างหรือจูนเองนะ ผมก็ไม่ได้ถามเขาเหมือนกัน อย่างน้อยมันก็แรงกว่าคันจิ๋วผมนั่นแหละเออตอนนี้น่าจะวิ่ง28เลยมั้งนะแต่ต้องไปลองดูขากลับนะครับมันอาจจะวิ่งไม่เต็มที่เพราะว่าเลื่อนรถมันลดไปเกือบครึ่งอ่ะ ผมก็ไม่อยากซ่อมด้วยไงเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีช่างหรือเปล่าดูก่อนเออมีช่างอยู่1คนกล่องซ่อมในตัวเท่าไหร่อ่ะกล่องซ่อมในตัวมีอยู่4กล่องของงกไว้ก่อนแล้วกันจอดไกลไปเปล่าขี้เกียจเดินอ่ะ ไปใกล้ๆก่อน นี่เลยเป็นพวงมาลัยฝั่งขวานะครับเหมือนกับประเทศไทยเลยนะ ล็อกเลยลืมเปิดดูห้องเครื่องเลยว่า ลืมโชว์ห้องเครื่องได้ยังไงนี่นะห้องเครื่องก็จะเป็นประมาณนี้ทำไมมันเป็นสีอย่างเงี้ยเขาน่าจะไม่ได้เก็บรายละเอียดห้องเครื่องหรอมั้งต่อไปเนี่ยผมก็จะมาขุดเหมืองอยู่อย่างนี้เลยขุดจนครบ200อันนะครับอุ้ยทำไมมันพุ่งไกลจังวะเนี่ยตกใจเลยนึกว่าโปรไม่ใช่นะผมไม่ได้โปรนะครับทุกคนเอาล่ะก็จะขุดอย่างนี้ให้มันครบ200อันเลยนะครับแล้วก็จะไปโพอีก <laughs> ผมเชื่อว่าทุกคนคงไม่อยากดูหรอกนะเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนเสร็จแล้วกันเนาะ นี่แหละคนที่ให้รถผมยืมให้ยืมนานแค่ไหนอะ
แล้วพี่ใช้เสร็จก็ค่อยมาคืนผมก็ได้
โอเคครับยืมสักปีนึงได้ไหม โอ้โหใจเย็นใจเย็นหยอกเล่นเอ้ยว้า
<laughs> อุ๊ยถ้าสมมติว่า ถ้าปีหนึ่งก็จะแบบนี้แหละครับ
ไม่ได้ฟาร์มดีๆอะวันเนี้ย <laughs> พูดได้ปะ
พี่ชาย
มันมีหมอรอชั่วโมงนึงอะไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลโอ้ยว่าจะมาฟาร์มดีๆเฮ้ยไม่ได้ฟาร์มวันนี้ผมโดนรอบที่2แล้วนะคือก่อนหน้าเนี่ยผมโดนมาแล้วรอบนึงเพราะว่าเขาลองอาวุธของเขาเลยมั้งแล้วมันขี้พอดีอะ และนี่ก็คือรอบที่2ตอนแรกเนี่ยมัน
แบบนี้คัดนะครับตอนนี้
ขี้พอดีอะ ตอนแรกเหมือนเขาจะลองอาวุธมั้ง
มันตีทีเดียวตายเลยเหรอพี่
แล้วก็โดนขี้เลยเรียบร้อย
เฮียส่วนครับ
ถามว่าไง
มันตีทีเดียวตายเลยเหรอพี่
ตายดิ กลางกระบาลเลย
เลือดพี่ เลือดพี่เหลือเท่าไหร่อ่ะ
100อะ
100
ใช่ใช่
ตายเลยผมตียังไงไม่ตาย
ก็ขี้ไงโดนขี้
พี่ได้เป็นคนที่สองแล้วเนี่ยที่โดนที่ผมตีแล้วทีเดียวตายอ่ะ คนที่สองเลยนะ
คนดีใจไหมเนี่ย
หมอสนใจไปคุยกับล่ามมะม่วงไหมครับ
ไม่สนครับไม่สน
ไอ้ผมอยากรู้ว่าถ้าหมอตายแล้วใครจะชุบอ่ะ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
เอาโซนจัด
อยากนั่งคันไหนว่ามัน
ตามใจเลยตามใจเลยนี่ แรงไหมเนี่ยคันเนี้ย
ไม่แรง
เอา มันก็ช้าดิไม่แรงจริงเปล่าวะอะไรวะเซ็งอ่ะโอ้มาก็ไม่ถูกเลยดิ
พี่ชายผมไปนะไปขับหัวลากวะนี่ผมมานั่งปั่นแร่อยู่คนเดียว
โอ้เขาไปคำหัวลากกันหมดแล้วเหรอ
เขา ไปกันหมดแล้วว่าหัวลากมันเงินถ้านับตรงนี้นะพี่ก็คือหัวลากวิ่งได้เงินดีสุดทำเงินได้ดีที่สุดอะตอนเนี้ย
แต่ว่าไม่มีตังค์ซื้อดิยืมหน่อยได้ไหม ยืมล้านหนึ่งอ่ะ
ตังค์ยังไม่มีอะตอนนี้
ไม่200นี่ก็แรงนะ
ยังไม่ได้จูนเลยพี่คันนี้เดี๋ยวต้องเสร็จ
2,000 years later.
โอเคครับผมทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ทำการขุดแร่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปผมก็จะไปโพอีกรอบนึงแล้วก็เอาไปโพอีกรอบนึง เอ้าทำไมขึ้นไม่ได้อะเอ้าบั๊กอะไรเนี้ยสักทีเหอะ โอ้โหบั๊กเฮ้ยวันนี้ดีนะอัดคลิปแล้วฝนไม่ตกเป็นไงล่ะยืมรถสักปีนึงได้นอนโรงพยาบาลเลยกู <laughs> แล้วผมก็จะมาโพอย่างนี้นะครับเราตัดภาพไปตอนโพเสร็จเลยแล้วกันเนาะโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ทำการโพเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับต่อไปก็จะไปโพอีกรอบนึงให้มันเป็นแร่นะตอนแรกที่เราขุดมาเนี่ยเราจะได้เป็นหินแร่นะครับแล้วเราก็มาโพตรงนี้เราจะได้เป็นเศษแร่พูดถูกปะวะเศษแร่แล้วต่อไปเราก็จะเอาเศษแร่ไปโพนะครับให้มันกลายเป็นแร่จริงๆสักทีนะขั้นตอนมันเยอะจริงๆเลยโอ้โห แล้วทุกคนดูไฟดิ <laughs> ดูไฟดิ น่ากลัวชิบหายเลยแล้วทำไมผมไม่ออกทางลัดวะออกทางนี้ทำไมเนี่ย ไม่เป็นไรครับเราขับตามถนน ไม่เปิดให้ทะลุแม่งเลย ไปครับผมซิ่งฮะ TFR เราจะมาลองกันว่าคันนี้มันจะวิ่งได้เท่าไหร่ กับเครื่องที่ไม่เต็ม 100% ไป แต่ว่ามันโคตรแรงเลยนะ ไม่แรงได้ไงเขาแต่งมาเต็มอะ อุ้ย240ถึงนะเนี่ย ถึงว่ะ ถึงแหละ150ถึงไหมล่ะ กูคุยกับใคร141 142ประมาณ145 146 49 50 250 55ประมาณ260แล้วกันเนาะ เออ ประมาณนี้แหละ ไม่ก็255ประมาณนี้แหละ เอ้ย แต่มันก็แรงมากเลยนะ แค่นี้ก็แรงมากแล้ว มันบรรทุกของได้เยอะด้วยไง มันเกี่ยวป่าวะ ถ้าเราเอาของใส่รถเนี่ย รถมันจะช้าหรือเปล่าวะ ไม่รู้ว่ะ เฮ้ย260แล้วเมื่อกี้ เออ มันน่าจะเกี่ยวละมั้ง ถ้าเราเอาของใส่รถ รถน่าจะช้าลงแหละ มั้งนะ นี่ก็ เอ้า ลืมว่ามันต้องโค้งเมื่อกี้ โอ้โห แม่มือแต่คุย ไม่มองทางเลย เราแบบเล่นแบบสมจริง อยู่เทิร์นตรงนี้แม่ม ไป ให้บีบแต่ อ๋อ รถฝั่งตรงข้าม ตกใจนึกว่าแบบรถสวนมาพอดี ไปครับ ชิวๆฮะ อุ้ย ถึงแล้วที่โพ อยู่ข้างหน้านี่เองครับ เดี๋ยวผมไปจอดข้างในดีกว่า ขี้เกียจเดินออกว่ะ นี่เลย จอดในนี้เลย เฮ้ย มีควันดำด้วยนี่ เฮ้ย มีควันดำด้วยว่ะ นี่จอดแบบนี้เลยครับ เฟี้ยวทำไมอ๋อ ไปครับ ต่อไปเนี่ยผมก็จะไปโพลแร่นะ ทุกคนคงไม่อยากจะดูหรอก เดี๋ยวผมจะตัดไปเลยแล้วกันเนาะ ผมจะโพลเป็นทองแดงนะครับ เพราะว่าทองแดงเนี่ยค่อนข้างที่จะมีคนซื้อเยอะนะ ไม่รู้เขาเอาไปคราฟอะไรกัน เดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนที่โพลเสร็จเลยแล้วกันนะครับทุกคน โอเคครับผมตอนนี้ก็ได้ทำการโพลเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ได้ทองแดงมา250/400 ซึ่งเวลาทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวผมดูเวลาก่อน ผมเล่นตั้งแต่6โมงเช้าเลยนะ จนตอนนี้เที่ยงแล้วนะครับ เป็นเกมที่เล่นแบบเสียเวลาชีวิตมากเลย ที่จริงเนี่ยผมก็เล่นตั้งแต่6โมงเช้านะครับ แล้วก็ไปพักประมาณ9โมงนะ แล้วก็เพิ่งกลับมาอัดคลิปนะครับ ต่อไปเนี่ยผมก็จะเอาไปเก็บแล้วกันเนาะ ซึ่งทุกคนยังไม่รู้นะครับว่าผมคราฟตู้แล้ว เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เนี่ยนะครับทุกคน ตรงนี้คือเลเบลนะ เป็นหัวกะโหลกแดงเนี่ย มันคือเลเบลนะครับทุกคน ซึ่งถามว่าเลเบลเนี่ยมันมีอะไรบ้าง มันก็จะมีที่คราฟอาวุธ แล้วก็มีตู้ด้วยนะทุกคน แล้วจะพูดไงต่อดีวะ เออ ตอนนี้ผมก็ซ่อมรถแล้ว <laughs> มีอะไรก็พูดไปเรื่อยเลยตอนนี้ คือผมว่าจะไปกาลาดกลางเมืองซะหน่อยนะครับ เอาเหรียญคุณขยันไปครับกาชาดู เผื่อได้ของดีๆไปขาย โอ้ย เบรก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  เกือบไปละ แค่เมืองก็รู้สึกหน่วงๆนิดหน่อย เฮ้ยแต่รถแรงมากเลยเนาะ ชอบอ่ะ อยากได้ถาวรเลยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวก็โดนฆ่าอีกเชี่ย เจนเดอร์พี่ชายจะไม่จอดทับที่คนพิการนะครับไม่ได้ในแบบสมจริงหน่อยนี่ก็จะเป็นโต๊ะคราฟเหรียญคนขยันนี่เหรียญมันจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่คราฟไปเลย50ในการครับไม่ได้เหรอเอ้าทำไมครับไม่ได้ผมไม่มีเหรียญเหรอวะนี่ไงก็มีอย่างละอันนี้13นี้12ครับดิคนต้องการเงิน50ในการครับไม่มีเงินหรอในตัวโอ้สภาพไม่มีเงินสักบาทเงินไปไหนหมดวะเนี่ยต้องไปกดเงินและหรือไม่มีเงินตอนนี้ผมไม่รู้ว่าตู้ ATM มันอยู่ตรงไหนบ้างอะรู้แค่ว่าในโรงพยาบาลแล้วก็มีในร้านค้าบางที่อะตอนนี้ครับเงินผมเหลือแค่ไม่ถึง200,000ละมีอยู่แสนกว่าๆนะครับเพราะว่าซื้อของไปตีตู้เนาะของน่ะมันเป็นแบบแพงอะแบตใช้กี่ก้อนวะแบต5ก้อนมั้งก้อนละ10,000อะทุกคนคิดดูดิ เออ แล้วก็สายไฟอีก10นะครับสายไฟก้อนสายไฟเส้นละ4,000สายไฟก้อนอะไรล่ะก็รวมๆกันแล้วเป็นแสนอะแล้วผมก็ต้องซื้อเพชรอีกโอ้โหเยอะนะครับเสียไปเยอะมากเอ้าก็มีเงินอยู่นี่1,700ทำไมมันคราฟไม่ได้วะถอนเงินออกมาใช้สัก5,000แล้วกันทำไมมันคราฟไม่ได้วะอ๋อเพราะผมไอ้นี่นี่เองจ่ายบิลหมอไปตอนนั้นอ่ะ ถอนอีก2,000แล้วกันจ่ายบิลหมอไปครับเงินมันน่าจะติดลบแหละได้2กล่องนะครับดูที่ว่าเราจะสุ่มได้อะไรเราก็จะได้กล่องมาแบบนี้กดใช้ไปเลยดูดิอันแรกจะได้อะไร ปึ๊บได้เงิน1,000โอเค เปิดอีกหนึ่งแล้วกัน โอเคเนื้อสัตว์ขายได้เท่าไหร่วะ F10 ดูแบบเนื้อสัตว์ขายได้260ถึง300โอเคดีอยู่ไม่ดีเท่าเงิน1,000อะเงิน1,000น่าจะดีสุดแล้วมั้งเนี่ยไม่ดิเมื่อกี้เห็นสายไฟอยู่สายไฟเส้นละ4,000สายไฟน่าจะดีสุดโอ้โหโคตรดุไปเดี๋ยวเราไป เลเบลกันครับผมเอาของไปเก็บตู้นะ เห็นเขาบอกว่าตู้อะตู้ที่เราคราฟมาเนี่ยมันสามารถเก็บของได้ไม่จำกัดนะ เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ แต่ว่าเก็บของที่เราฟาร์มเอาไว้เยอะๆแล้วค่อยไปขายทีเดียวอะไรแบบเนี้ย เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปไกลด้วยนะครับพูดอะไรของกูเนี่ยพูดไปเรื่อยจังหวะนี้โอ้แล้วดูไฟดิไฟแบบ ไม่ค่อยจะเป็นมิตรเท่าไหร่เลยแอบไปเปลี่ยนได้ไหมเนี่ย แต่ว่าถ้าผมไปเปลี่ยนเดี๋ยวเขาก็มาเปลี่ยนคืนนะลำบากเขาอีกครับก็เลยไม่ไปดีกว่า เราก็ชิวๆของเราไปครับ พอถูๆถ่ายๆไปได้อยู่แหละดูไฟ เอ้ยเบรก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 หลุดโค้ง รถก็แรงแรง ไหวชิว โอ้ยใจเย็น เอียกเบรกเดี๋ยวหลุด ไม่อยากเสียกล่องซ่อมละเพราะว่าผมซ่อมไปแล้วนะครับก่อนจะออกมานะ โอ้ ไม่นะอุ้ย ลืมไปว่ามันไม่เหมือนรถจิ๋วผมถ้าเป็นรถจิ๋วผมแบบคว่ำไปแล้วจังหวะเนี้ย อันนี้รถมันก็หนักอยู่นะครับ แล้วก็เลี้ยวโค้งตรงนี้โค้งหักศอกหรือเปล่า ไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเปล่าโอ้แล้วดูไฟดิโคตรน่ากลัว อย่างกับศาลพระภูมิ <laughs> หยอกเล่นหยอกเล่นแซวแซวเล่นแซวเล่น เฮ้ยแต่มันน่ากลัวจริงอ่ะเหมือนเกม Home Sweet Home เลย เฮ้ยชุบ ไปชิวครับผมน่าจะไม่ได้ตัดอะไรฟุบฟับฟุบฟับนะ ว่าจะปล่อยให้คลิปมันเล่นแบบชิวๆไป ครับ ดูเพลินๆไปวันนี้ เงียบ ถึงแล้วนะครับเรเบล จุดไร้กฎหมายเข้าไปด่าพ่อใครได้ไหมเนี่ย <laughs> หยอกเล่นอย่าไปหาทำตามเด้อ เข้าทางนี้แล้วกัน อุ้ยอุ้ย มาแล้วครับถึงแล้ว ของไปเก็บของไปเก็บเก็บของได้ไม่จำกัดเลยนะครับอย่างที่บอกเอาเนื้อสัตว์เก็บแล้วกันยังไม่จำเป็นนะแล้วก็ทองแดงด้วยโอเคนะก็จะมีประมาณนี้แหละนะก็คลิปนี้ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้นะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ ลบหน่อยลบหน่อยขอเวลาเดี๋ยวให้ที่สปอนเซอร์ร้านคอมดีๆบริการหลังการขายโคตรดีมีคอมให้เลือกทุกสเปคราคาดีแถมยังมีบริการแบบผ่อนถ้าใครสนใจร้านชื่อคอมนะครับกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย
เธอทำให้ใจของผมละลายละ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 ลายมองเธอสักกี่ครั้งก็ยังน่ารักเหมือนฉันเคยอยากฉันเธอ